Yeah. Wow.
มีคนสวนเลย
When the first time for พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตบพวกที่กระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอกพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่อิเลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูกอดแหกในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์ยี่สิบหกสมัยและใครมึงจะมันล้มกูวะและคลิปที่มึงนั้นฝึกเมื่อก่อนไอ้สัตว์นั้นคลิปพวกกูนะเงินกูไม่เคยจะขาดกูซื้อทุกอย่างโดยไม่ลืมเซลล์และสูตรน้ำเงินกูต้นฉบับไอ้สัตว์พวกกูกูอินเตอร์เฟลไอ้เหี้ย กอดกันแน่นๆนะ มึงคิดอะไรก็ได้น้อง แต่มึงอย่าคิดไปเองไอ้เหี้ย
When the first time for พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตบพวกที่กระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู
มาแล้วสัตว์
like that
ก็มาด
ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอกพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
ิ
มาดูโคจะพงไอ้ซ้ายมัน flow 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 แต่พวกมึงไอ้ซ้ายมันควรจะ
ตัวบวกอยู่ ครับ
slow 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 โตเป็นควายไอ้ซ้ายมึงอย่าไม่เลิกโชว์งอซ้ายแล้วก็ซ้ายนะสติมึงอย่ามาโชว์ Bitch you on my way ซ้ายมึงกล้าดิเอาจริงๆไอ้สัตว์กูว่ามึงน่าฮี พอไม่ได้สอนไอ้สัตว์อย่าบ้าดิ skill มึงอย่าไปพานไอ้สัตว์อย่าลองดิกูเหนือกว่ามึงทุกอย่างไม่เชื่อมึงลองดูดิไม่ว่าจะวัดอะไรสัตว์พวกมึงแค่พอมีมัดกูโคตรแพงกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรีแต่หน้ามึงโคตรโตมันควรจะคู่กับส้นตีนพวกกู
สวย ไปไหน
got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตบพวกที่กระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back
จอก
ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอกพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนา
มันมีสองคนเอง
มึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหา และเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช้ไม่หมดนะโคตรจะหนาและผู้กูเกิดอยู่ที่เลียวถ้ามึงเข้าใจก็ขอให้มึงจะร้อยจะข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึงก็ยังตามพวกกูไม่ทันเพราะรัศมีกูสูงที่สุดกูมีทุกอย่างที่มึงต้องการกูมีทุกอย่างที่มึงไม่มีและมึงอย่าหวังจะเทียบกูได้ถ้าตัวมึงเป็นแค่ wannabe ปักธงน้ำเงินขึ้นกลางอลามลมหนาวสีครามขึ้นกลางเหนือแสงกระใหญ่ยงชุนไปทั่วทวีปให้ชื่อเสียงกูอยู่ทั่วทุกที่เขาบอกว่ากูมัน
ตายมาไว้
never die แต่กูจะตายก็ฟื้นคืนชีพและเข็มขัดแชมป์มันอยู่ที่เอวก็เพราะพวกกูคือวีเด
อุ้ยเหี้ย
เฟลเหี้ย
When the first time for พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตบพวกที่กระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด
ไว้เอา
like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอกพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
ตาย กูเนี่ยจะตายแล้วตายหนึ่ง มาดิสัตว์ วีดีเอ็มคุยเลยแหละ
ฮะเอ้ยเชื่อว่ามันไม่ค่อยกระจอกอะเฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกไม่จะมอบเลยอะเอ้ยพวกกู attack โอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกไม่กระจอกกูบริษัท no play กูสีดำมันดูสัตว์ hell no เชื่อพวกกูไม่โหดสัตว์เลยว่า ho ho เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า ho ho มันกูใส่ไปปีนกูเลยว่าครึเปล่าเปล่าเชื่อกูใส่มึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับมา again now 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 เปล่าพวกกูยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลยนะเชื่อพวกกี้พวกมึงมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวป่ะเชื่อพวกกูมึงเฟี้ยวพวกกูพวกกูมึงเฟี้ยวกว่าเชื่อตอนมึงหลับแม่งมึงอยากจะเลี้ยวนะ
เพราะมึงไม่ใช่แอทแทกไอ้สัตว์มึงดูมันโง่เง่ากูต้องตายสักกี่ชามถึงจะดูโง่เท่ากูอยากจะเล่นกับไฟเพราะกูไม่ใช่แมงเม่าสายน้ำเกลือกูไม่ต้องจอดถึงแอดใครสัตว์เขาบอกว่าเมียมึงน่ารักมึงเป็นแค่เบี้ยกระจอกสยามจะใจผู้ฆ่ายังเหรอเรทิวศักดิ์ศรีคงไม่มีใครเป็นกลางมึงผิดมาตั้งแต่เกิดว่ามึงทะลุถุงหน้าตามึงก็ไม่ดีและโมที่ทำมึงก็ไม่มีแอทแทกยกทำเป็นคนตะฟีพวกแฟนสแกมมึงกูไม่เอียนกูพาไม่เอ็นจะกูพวกวันนบีมึงอยู่ในรูมึงอยากได้ภาพมันเป็นศัตรูถ้าไม่ใช่แอทแทกกันแต่อย่างกับกูไอ้เหี้ย
ฮะเอ้ยเชื่อว่ามันไม่ค่อยกระจอกอะเฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกไม่จะมอบเลยอะเอ้ยพวกกู attack โอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกไม่กระจอกกูบริษัท no play กูสีดำมันดูสัตว์ hell no เชื่อพวกกูไม่โหดสัตว์เลยว่า ho ho เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า ho ho มันกูใส่ไปปีนกูเลยว่าครึเปล่าเปล่าเชื่อกูใส่มึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับมา again now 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 เปล่าพวกกูยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลยนะเชื่อพวกกี้พวกมึงมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวป่ะเชื่อพวกกูไม่เฟี้ยวพวกกูพวกกูไม่เฟี้ยวกว่าเชื่อตอนมึงหลับแม่งมึงอยากจะเลี้ยวนะ
บ้ากูท่องด้วยแบบมันอากาศเนี่ยกูอยากเป็นอุลตร้าแมนที่คอยสู้กับสัตว์ประหลาดเนี่ยพี่อยากปกป้องเธอ พี่อยากจะได้เจอ ขอแค่อย่างเดียวกูขอแค่พี่แค่ได้เธอ Trap on the back on back เงินอยู่ในกระเป๋าอะกัญชาอยู่ backpack โอเค that rap on the beat on beat อะคำพี่โคตรจะคมยิ่งกว่ากระสุนคอนกรีตเราเห็นพี่ rap on the beat แต่พวกพี่ heat on the floor มึงมันเด็กชั้นต่ำไม่ต้องมา fake ขึ้นมาโชว์อยู่ต่ำๆไปไม่ต้องกระแดะขึ้นมาโฟและแก๊งกูไม่โหดสัตว์คือมีทั้ง high และก็ low เฮียมึงเนี่ยไม่ต้องทำสงสัยอะที่เมียมึงหายไปไหนอะเมียมึงอยู่กับกูไงเฮีย
เอ้ยเชื่อว่ามันไม่ค่อยกระจอกอะเฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกไม่จะมอบเลยอะเอ้ยพวกกู attack โอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกไม่กระจอกกูบริษัท no play กูสีดำมันดูสัตว์ hell no เชื่อพวกกูไม่โหดสัตว์เลยว่า ho ho เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า ho ho มันกูใส่ไปปีนกูเลยว่าครึเปล่าเปล่าเชื่อกูใส่มึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับมา again now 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 เปล่าพวกกูยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลยนะเชื่อพวกกี้พวกมึงมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเปล่าเชื่อพวกกูมึงเฟี้ยวพวกกูพวกกูมึงเฟี้ยวกว่าเชื่อตอนมึงหลับ
ไอ้เบฟไอ้สัตว์
เฮ้ยไหวเราเยอะเราเยอะไม่
โอ้ยเหี้ยไงก็ชนะเล่น
พอนะพอนะไม่ต้องกด emote เลยนะพอพอทุกคนพอพอเล่นให้ชนะพอ
มึงเดินถอยไปเลยมึงเดินถอยไปมึงเดินถอยถอยหลังกลับไปเลย เดินกลับไปเลย
เดินกลับเลย
ถ้ามันถ้ามันมาขอโทษมึงเงียบเลยนะไม่ต้องพูดอะไรมึงไม่ต้องพูดอะไรเลย
สู้กูเซนะอาสเวนน้ำดาร์กไนท์อ่ะหมัดพวกกูเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์ในฟาสไฟอ่ะหมัดกูเข้าที่หน้าตอนที่มึงยังชาร์จไว้ว่าพ่อไม่ได้สอนไอ้สัส God damn พวกกูตาก็เย็นอาสเวนน้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสัตว์แบบดันทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินแต่วัดกับกูไม่หลับตัวไหน